สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เสนอ ปวงประชาร่มเย็นเป็นสุข
องคมนตรีและประธานกรรมการสถาบันส่งเสริมและพัฒนากิจกรรมปิดทองหลังพระ พร้อมเจ้าหน้าที่สำนักงานกปรและผู้แทนส่วนราชการ ติดตามการดำเนินงานในยุทธศาสตร์ที่หนึ่ง การส่งเสริมการขับเคลื่อน การพัฒนาตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงภาคเกษตรและชนบท ตามที่รัฐบาลได้มอบหมายให้สำนักงานกปรเป็นแกนกลาง
ที่ผมปลื้มมากกับอุดรนี่คือว่าข้าราชการที่นี่เนี่ย เข้มแข็งและลุกกันรวมตัวกันทำทั้งจังหวัด ยี่สิบ อำเภอเนี่ยข้าราชการดีๆ แล้วถ้าเขาคิดเขาขึ้นมาทำเอง แต่เขาดูที่ปิดทองทำและทำตามศาสตร์พระราชา แล้วเขาขยายต่อทั้งจังหวัดเลยเนี่ยถ้าอุดรทำได้อย่างนี้ ท่านองคมนตรีท่านก็พูด ว่าเป็นอุดรโมเดลถ้าขยายต่อได้ภาคอีสานทั้งหมดชาวบ้านที่อยู่ที่นี่นะจะดูดีมีสุขขึ้นอีก ยี่สิบสอง ล้านคนนะ
สำนักงานกปรได้เป็นแกนกลางในการรวบรวมข้อมูลร่วมกับหน่วยงานต่างๆ เพื่อคัดเลือกต้นแบบเกษตรกรและประชาชนที่น้อมนำแนวพระราชดำริไปปฏิบัติ จนเกิดผลดีต่อตนเองและชุมชน โดยจะนำไปเป็นต้นแบบในการถ่ายทอดองค์ความรู้และแนวทางปฏิบัติที่ชัดเจนต่อไป